สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามในเพจ Facebook นะคะ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่า 2 วันที่ผ่านมาเอไม่สบายนะคะ ป่วยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เกี่ยวกับยารักษาโรคนะคะ ก็คำถามนี้ถามมาว่ายาที่สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยเราจะหาซื้อได้ง่ายไหมนะคะ ซื้อเองได้ไหมนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นอะไรที่มีความแตกต่างกับประเทศไทยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยอ่ะเวลาเราเป็นไข้เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เราก็จะสามารถไปหาหมอได้เลยนะคะ เพียงแต่เรามีเงินเท่านั้นเราก็เดินเข้าไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐบาลก็แล้วแต่หรือว่าคลินิกนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้เลยเมื่อเราไม่สบาย แต่นิวซีแลนด์มีความแตกต่างกับประเทศไทยมากๆนะคะ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เราจะต้องทำการ book นะคะ ก็คือนัดหมายเวลาโทรไปนะคะ หรือเข้าไปที่สถานที่คลินิกนั้นๆนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้วิธีการโทรนะคะ โทรเข้าไปเพื่อที่จะนัดหมายคุณหมอ คุณหมอมีคิวว่างวันไหนเวลาไหน จะไม่สามารถเดินเข้าไปหาหมอได้นะคะ ตามประสบการณ์ของตัวเอง เวลาป่วยเป็นไข้เนี่ย ก็จะต้องโทรไปนัดก่อนหรือว่าเดินเข้าไปนัด จองเวลาก่อน ไม่ใช่ว่าจะได้หาหมอในวันนั้นเลยหรือพรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะว่าคิวต่างๆที่เขา run ไว้อะที่เขามีการนัดหมายไว้แล้วอะมันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะแล้วหมอแต่ละที่แต่ละคลินิกก็มีความแตกต่างกันด้วยอย่างเช่น เขาอาจจะมีคุณหมอไม่เยอะนะคะ มันมีความแตกต่างจากเมืองไทยตรงนี้ด้วยที่ว่าคุณหมอแต่ละที่เขาจะทำงานเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นเขาจะมีเวลาจำกัดในการที่จะอยู่ณที่โรงพยาบาลอยู่ณที่คลินิก เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นตารางงานของคุณหมอแต่ละวันนะคะ ก็จะต้องมีการทำงานตามการนัดหมายของผู้ป่วยคนไข้นะคะ แต่ละวันก็จะมีการจองไว้แล้ว นอกจากเคสที่แบบว่าฉุกเฉินเร่งด่วนนะคะ ก็จะต้องเรียก ambulance ambulance ก็คือรถมาช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ ไปโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ถึงจะได้หาหมอเลยในกรณีที่ฉุกเฉินที่แบบว่ารอไม่ได้นัดไม่ได้นะคะ แต่สำหรับการที่เราจะเรียกรถ ambulance นะคะ มารับนี่ก็ไม่ได้ฟรีนะคะ จะต้องเสียเงินนะคะ ตามระยะทางนะคะ ระยะทางจากที่เราเรียกไปจนไปถึงโรงพยาบาลหรือคลินิกเนี่ยก็จะมีการจ่ายตามระยะทางตรงนี้นะคะอ่ะต่อมาพอเรามีการนัดคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอย่างแบบว่าเราแบบต้องการเจอหมอด่วนเนี่ยเขาก็จะพยายามหาดูเวลาที่ว่างที่สุดที่เร็วที่สุดที่พอที่จะให้เราเจอคุณหมอได้วันต่อไปนะคะ เขาให้ได้เร็วที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบหาช่องว่างที่คุณหมอว่างให้จริงๆสำหรับคนที่มีเคสแบบว่าฉันปวดมากฉันทนไม่ไหวแล้วฉันรู้สึกไม่ดี ฉันอยากจะเจอคุณหมอมากๆ อันนี้ก็อาจจะมีให้คิวเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าโดยปกติถ้าอาการไม่ได้เป็นแบบ ขั้นที่แบบว่าทนไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องนัดตามคิวไปนะคะ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าก็เคยนะคะ เคยสำหรับตัวเองก็เคยแบบรอถึงอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเลยเหรอ ใช่ เพราะว่าคิวมันไม่มีจริงๆนะแล้วคุณหมอเขาก็จะแบบทำงานตามตารางนะคะ อย่างเช่น เขาอาจจะมาถึงแค่วันจันทร์ถึงวันพุธพฤหัสศุกร์อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วคุณหมอที่นี่จะไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์นะคะ นอกจากเคสเร่งด่วนนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เคยไปหาหมอตามคลินิกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยเข้าโรงพยาบาลใหญ่ๆเลยนะคะ ยาเมื่อเราได้นัดได้เจอคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็จะตรวจอาการเราแล้วเขาก็จะวินิจฉัยตามอาการนะคะ แล้วเขาก็จะออกใบสั่งยาเนี่ยให้เราไปซื้อนะคะ ไปซื้อร้านขายยาส่วนถามว่าซื้อง่ายไหมซื้อยากไหม คือถ้าเราไม่มีใบสั่งยาเราก็จะไม่สามารถซื้อยานะคะ ยาที่จะสามารถได้จากคุณหมอก็จะเป็นยาที่วินิจฉัยตามโรคอะอย่างเช่นเคยเป็นแบบว่าอยากได้ยาฆ่าเชื้อแก้ไออะไรเงี้ยคุณหมอก็ยังไม่ให้นะ เพราะว่าที่นี่ยาพวกแก้อักเสบฆ่าเชื้อเป็นยาที่รุนแรง เขาจะไม่ให้ผู้ป่วยง่าย ๆนะคะอันนะคะยาที่หาซื้อได้ง่ายๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะมียาแก้แพ้อากาศนะคะ ยานวดนะคะ ยาปวดเมื่อยตามร่างกาย ยานวดนะคะ ยาพาราเซตามอลนะคะจมูกนะคะ ยาหยอดตา ยาอะไรที่มันพื้นๆเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ ที่หาซื้อได้โดยที่เอาไปใช้แล้วไม่เกิดมีความอันตรายมากนะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อยาที่นิวซีแลนด์จำเป็นที่จะต้องเจอคุณหมอถ้ากรณีที่เป็นอาการเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นที่ถามว่าซื้อง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่ามีความยากอยู่ระดับหนึ่งเลย ถ้าเราเป็นหนักๆ เราจะต้องนัดคุณหมอก่อน ส่วนยาพื้นๆสามัญประจำบ้านทั่วไปหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ เขาจะมีวางขายตาม shelf แล้วก็จะมีหรือว่าอาจจะมีร้านขายยาอยู่ตรงนั้น เราก็จะสามารถเข้าไปซื้อยาที่เป็นสายยา เราก็สามารถที่เข้าไปซื้อยาสามัญประจำบ้านตรงนั้นได้ แต่ถ้าเป็นยาที่จะต้องเจอคุณหมอแล้วต้องมีใบสั่งยานะคะ